รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมโน้ตธวัฒน์ครับ และที่เห็นหน้าโน้ตแบบนี้แสดงว่าผมมีงานวิจัยดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ งานวิจัยที่คิดเพื่อคนไทยและก็ทำเพื่อคนไทยด้วยครับ แต่งานวิจัยชิ้นนี้วันนี้เนี่ยนะครับ ต้องใช้แรงกายแรงสมองความทุ่มเทอย่างหนักครับ และที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อคนไทยอย่างเดียวครับทำเพื่อคนทั้งโลก จะเป็นงานวิจัยอะไรอดใจรออีกนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมสาเหตุก่อนดีกว่านะครับ ว่าทำไมจึงเกิดงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นครับ และสาเหตุที่บอกครับก็คือหัวใจนั่นเองครับ แต่หัวใจจะเป็นรูปแบบไหนครับ และก็ร้ายแรงขนาดถึงจะต้องมีงานวิจัยกันเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบข้างในกันดีกว่าครับ เชิญครับ ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้คำตอบเป็นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าคุณหมออยู่ใกล้ผมเลยครับหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะคืออะไรครับผม
ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากของร่างกายนะคะมีหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำถ้ามันปั๊มเร็วไปหรือช้าไป
ครับผม ครับ
เลือดก็แบบไม่ดีเพราะฉะนั้นร่างกายหัวใจเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะควบคุมอัตราการเต้นดังนั้นหัวใจปกติก็เต้นประมาณ
อ๋อ
60-100 ครั้งถ้าเรานั่งพักอยู่แต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายใช้พลังงานมันก็เต้นเร็วขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าเรานอนหลับมันก็เต้นช้าลงแต่ในภาวะบางภาวะเนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วมากหรือช้ามากอย่างไม่เหมาะสม
ครับผม อ่า ครับผม ครับผม ครับ ครับ
ก็เราเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ถ้าแบบรุนแรงคือมันเร็วมากจนกระทั่งทำให้ความดันโลหิตเราต่ำไม่มีเลือดไปเลี้ยงร่างกายบางคนก็จะวูบไปเลยเพราะว่าความดันเราต่ำปุ๊บก็ไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองก็อาจจะหมดสติไปได้แล้วบางคน
อ๋อครับ ครับ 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 ถึงสลบเลยครับ
สลบได้เลยค่ะหมดสติแล้วก็สามารถที่จะบางคนถ้าเป็นโรคที่หัวใจเต้นรุนแรงจังหวะหนึ่งแล้วมันกลับไปเป็นปกติได้เองได้เขาก็จะฟื้นเองได้แต่ถ้าเกิดเป็นบางกลุ่มที่โชคร้ายมากก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงแล้วก็ไม่กลับขึ้นมาเลยก็อาจจะเสียชีวิตไปเลยได้
ครับผม ครับ ครับผม แจ็คพอต ทีเดียวเลยบางคน
ใช่ก็เป็นสาเหตุของ การเสียชีวิตฉับพลันได้
แล้วการดูแลตัวเองครับผมไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่ครับอะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะก็คืออย่างที่ต้องทราบสาเหตุก่อนใช่ไหมคะสาเหตุเนี่ยของหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็จะมีได้หลายแบบ
ครับ ครับผม
บางสาเหตุก็จะเป็นพันธุกรรม
พันธุกรรม
เช่นโรคไหลตายแต่อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มโรคที่เราสามารถป้องกันได้คือเป็นลักษณะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เกิดเนื่องจากโครงสร้างผิดปกติ
ครับ ครับ ครับ
เช่นเราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
หลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ครับ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดรุนแรงทีนี้อันนี้เราป้องกันได้ก็คือป้องกันปัจจัยเสี่ยง
ครับ เช่นอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
เช่นสูบบุหรี่ไม่ออกกำลังกายใช่ไหมคะน้ำหนัก
โอ้โห
อ้วนเกินไป
อ้วนเกินไปรอบเอวเยอะไป
นะคะ ใช่ทำให้เราเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงอย่างเงี้ยนะคะ
มี ครับ ในอดีตครับที่เคยรักษากันมาครับวิธีการในอดีตเป็นแบบไหนครับคุณหมอครับ
ถ้าเกิดว่าคนไข้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงอยู่ต่อหน้าเราถึงแพทย์เราก็สามารถใช้เครื่องช็อค
ครับผม เหมือนที่เราเห็นในหนังนะครับ
นะคะเป็น defibrillator ใช่เข้าไปแล้วปล่อยไฟฟ้า ด้วยปริมาณที่สูง
ครับ
นะคะก็สามารถจะปรับหัวใจที่เต้นผิดจังหวะกลับมาเป็นปกติได้แต่ว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วจะสำเร็จทุกครั้งนะคะเราก็ต้องใช้ปริมาณไฟฟ้าถ้าเกิดยากก็ใช้ปริมาณไฟฟ้าเยอะมากกว่าจะช็อกได้
ครับผม ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีผลกับกล้ามเนื้อหัวใจมัน
อ๋อครับ
ก็ทำให้เกิดผลเสียได้
แล้วมี ศูนย์เรียนรู้ที่แบบผมสามารถไปเรียนรู้ได้เรื่องพวกนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่เชียงใหม่เราก็มีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์
ครับผม
CERT นะคะ
ศูนย์เซิร์ช
ค่ะเป็นที่ที่เราพยายามพัฒนาแนวทางการรักษา
ครับ
หัวใจเต้นผิดจังหวะ
คุณหมอแล้วศูนย์เซิร์ชนี่อยู่ที่ไหนครับ
ศูนย์ CERT ก็อยู่อีกตึกหนึ่งนะคะ
ที่นี่อะครับ
ใช่อยู่ที่นี่เลยนะคะเราสามารถที่จะไปดูได้
โอเคครับเดี๋ยว ครับผมเรามุ่งหน้าไปหาข้อมูลที่นั่นครับแต่ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณกันครับสำหรับข้อมูลที่มีประโยชน์สุดๆครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับภัยเงียบนี่น่ากลัวกว่าที่คุณคิดมากๆเลยนะครับในเมื่อการรักษาครับมีอยู่แค่หนึ่งวิธีวิธีเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นครับงานวิจัยจึงเกิดขึ้นครับเอาเป็นว่าช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่ศูนย์ Search แล้วกันนะครับที่คุณหมอเขาบอกไว้เราจะได้ไปอัปเดตข้อมูลใหม่ๆกันครับ งั้นไป ทางไหนอะ
งานวิจัยแบบองค์รวมตั้งแต่ระดับเซลล์ถึงผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมีอยู่ไม่กี่ที่
ครับ
ในจะบอกว่าในโลกนี้เลยก็ได้นะครับ
ในโลกนะคุณผู้ชมครับ
นะฮะ
ผมและทีมงานครับมาถึงที่นี่เลยนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคณะแพทยศาสตร์ครับผมเพื่อมาที่ CERT ที่นี่ครับชื่อเต็มๆเขาเลยนะครับศูนย์วิจัยและฝึกอบรมครับสาขาโรคทางไฟฟ้าของหัวใจครับอาจจะชื่อยาวนิดนึงครับเพราะว่างานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็เกี่ยวกับ จังหวะหัวใจเหมือนกันวันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นนี้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาคำตอบกันข้างในดีกว่าครับเชิญครับ จริงๆแล้วมีการรักษาอยู่แล้วครับแล้วทำไมต้องทำการวิจัยกันต่อครับ
ความจริงแล้วเนี่ยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงเนี่ยรู้จักกันมาเป็นร้อยๆปีละ
ครับ ครับ
แต่ว่าถึงปัจจุบันนี้นะครับวิธีการรักษาโรคนี้เนี่ยก็มีอยู่วิธีเดียวก็คือการปล่อยไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเข้าไปช็อคถ้าเราดูเนี่ยนะครับเครื่องมือที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม อ่า ครับ
จะเอาอันนี้นะครับ
ผมยังไม่เสียบปลั๊กใช่ไหมครับไม่มีอะไร
ไปติดไม่ได้เสียบครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ติดที่ทรวงอกนะครับเสร็จแล้วก็เราก็ปล่อยไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปช็อคนะครับ
ครับ เหมือนที่เราเห็นตามภาพยนตร์เห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ตาม
ครับผม
ภาพยนตร์ทีวีที่เห็น
นี่คือวิธีการที่เอากระแสไฟฟ้าเข้าร่างกายเรา
ใช้ในการรักษา ใช่ครับทีนี้ย้อนกลับไปที่คำถามคุณโน้ตว่า
ครับ ครับ
ก็มันมีวิธีการรักษาอยู่แล้วแล้วทำไมถึงยังต้องทำวิจัยอีก
ครับ ครับผม
ความจริงมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยใช้แรงสูงมากพอเราปล่อยเข้าไปในหัวใจเนี่ยมันมีการทำลาย
ครับ
กล้ามเนื้อของหัวใจบางส่วน
ที่บอกว่าแรงนี่ประมาณไหนครับ
ประมาณ 150-200 จูลส์ขึ้นไป
ถ้าร่างกายเปล่าๆไปโดนมันจะเป็นอะไรไหมครับ
อ๋อก็ คงคลางนะครับ <laughs>
<laughs> ถึงขนาดคลางเลย
คงบอกว่าคลางทีนี้ถามว่างานวิจัยเข้ามาในส่วนไหนนะครับเราก็เลยพยายามที่จะลดความแรงของไฟฟ้าที่ใช้ช็อคคนไข้
ครับผม ครับ
ให้ลงมาได้ต่ำที่สุด
อืม
แล้วยังสามารถที่จะช่วยชีวิตของเขาได้อยู่เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่มา
ครับผม ครับ
ของการทำวิจัยในสาขานี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการค้นคว้าเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยจากที่ศูนย์ของเรายกตัวอย่างเช่นเรื่องของ
ครับ ครับ
ไขมันโอเมก้า 3 เราได้ทำงานวิจัยนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ก็สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มอบทุนสนับสนุนการวิจัยซึ่งเราได้แสดงให้โลกเห็นแล้วนะครับว่า
ครับผม ครับ
ไขมันโอเมก้า 3เนี่ยครับที่เราเรียกว่าน้ำมันปลาเนี่ยครับถ้าเราทานเนี่ยนะครับเทียบกับที่ไม่ได้รับเนี่ยนะครับเราพบว่าประสิทธิภาพในการรักษาโดยการช็อกด้วยไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับในขณะที่เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงเนี่ยโอ้มันดีขึ้นเยอะมากแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าจะเห็นว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาตรงนี้
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ
เราจะแก้ไขเราจะรู้ได้
ครับ
มีวิธีเดียว
ยังไงครับ
ทำวิจัยครับ
ทำวิจัย
ถูกต้องฮะ
โอ้โหครับที่นี่ครับเป็นศูนย์วิจัยแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยครับแล้วที่บอกว่าเป็นการวิจัยแบบองค์รวมตั้งแต่ระดับเซลล์จนไปถึงผู้ป่วยนี่คืออะไรครับ
ครับงานวิจัยแบบองค์รวมตั้งแต่ระดับเซลล์ถึงผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมีอยู่ไม่กี่ที่
ครับ
ในจะบอกว่าในโลกนี้เลยก็ได้นะครับ
ในโลกนะคุณผู้ชมครับ
นะฮะคำถามวิจัย 1อันเนี่ย
ครับ ครับ
เราใช้ทั้งเซลล์ทั้งระดับสัตว์ทดลองแล้วก็ไปทำต่อในคนไข้อันนี้คือการทำวิจัยแบบครบวงจร
เหมือนกับเราทดลองไปด้วยทำไปด้วยตลอดเวลาพ
ใช่ครับ
ัฒนาตลอดเวลา
ใช่ครับ
ศูนย์ CERT ที่นี่มีหน้าที่อะไรยังไงครับ
ครับผม ศูนย์ CERT ของเราเนี่ยหน้าที่หลักนะครับมีอยู่2อย่าง
ครับ ครับ
อันที่1ก็คือศึกษาแล้วก็ค้นคว้างานวิจัย
ครับผม
ในการรักษาโรคของหัวใจประการที่2ก็คือสร้างนักวิจัยคุณภาพสูงให้กับประเทศเรียกว่าเป็นนักวิจัยอาชีพเนี่ยครับ
คุณภาพสูง ครับผม
จะทำให้เกิดการค้นคว้าคิดค้น สิ่งใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเชิงนวัตกรรมแต่ว่าในแง่ของงานวิจัยพื้นฐาน
ครับ ครับ
ซึ่งมีความสำคัญมากเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือ
ครับ
นักวิจัยไทยเนี่ยหรือว่าคนไทยจริงๆเก่งมาก
เก่ง
เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครเข้ามากระตุ้นสนับสนุนให้เกิดขึ้นมากพอในการทำวิจัยเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าภารกิจส่วนหนึ่งซึ่งสำคัญมากของผมอันหนึ่งเนี่ยก็คือการสร้างนักวิจัย
ครับ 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 ครับ
ที่มีคุณภาพสูงให้กับประเทศ
งานวิจัยนะครับบอกแล้วว่าผมยืนยันมาทั้งรายการครับว่ามันช่วยไทยได้ช่วยโลกใบนี้ได้จริงๆครับผม อาจารย์ครับในการที่ทำสิ่งใหม่ๆครับทุกอย่างย่อมมีปัญหามีอุปสรรคตลอดครับในการตั้งศูนย์ตอนนั้นหน้าที่มีปัญหาอะไรไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับพูดแล้วอยากจะร้องไห้นะครับ
ทำไมอาจารย์ครับ
<laughs> เพราะว่าย้อนหลังกลับไปประมาณ 11 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนที่ผมเริ่มมาเรียนจบกลับมานะครับไฟมันแรง
ครับผม ครับ ครับ ไฟแรง
นะครับกลับมาปุ๊บก็อยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับวงการแพทย์ให้กับประเทศนะครับพอกลับมาแล้วปรากฏว่า
ครับ
ไม่มีอะไรเลย นะครับ
คำว่าไม่มีอะไรคือไงครับอาจารย์ครับ
ไม่มีอะไรคือไม่มีคนที่รู้เรื่องงานวิจัยของเราไม่มีคนที่มีความเข้าใจว่าสาขาวิชานี้เกี่ยวข้องกับอะไรทำอะไรบ้าง
โอ้ครับ
และที่สำคัญเงินก็ไม่มีให้ในการที่จะทำงานวิจัยตอนนั้นก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมากเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยพอเริ่มมาทำงานวิจัยตรงนี้นะครับตอนแรกก็ได้การสนับสนุนจากหน่วยงานต่างประเทศ
ครับ ครับผม
ก่อนนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมโชคดีมากเพราะว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
มอบทุนสนับสนุนการวิจัยให้ผมเป็นครั้งแรกตอนนั้น
ครับผม ครับ
ดีใจมากนะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้เงินกองทุนนั้นเนี่ยจากสกวทำงานวิจัย
ครับ ครับ ครับ
งานวิจัยครั้งแรกที่เราตีพิมพ์ในระดับโลกแล้วหลังจากนั้นก็ได้รับแรงสนับสนุนจากทั้งคณะแพทย์ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ชีวิตก็เริ่มราบรื่นขึ้นเพราะว่าเราเริ่มเป็นที่คนอื่นมองเห็นแล้วว่า
ครับ ครับ
เราสามารถทำได้เราทำงานวิจัยที่เป็นประโยชน์กับคนไข้ได้เราทำงานวิจัยที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติได้ถึงจุดนี้เนี่ยผมภูมิใจมากเพราะว่าคือ
ครับ ครับ
ไม่ยอมแพ้
อย่ายอมแพ้ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับน่าภูมิใจครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับแล้วชอบจังเลยครับสิ่งที่อาจารย์บอกก็คืออย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้ครับ
ตอนนี้ฟ้าเปิดฟ้าใสแล้ว
ฟ้าใสครับ
ฟ้าใสแล้วครับผมนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานวิจัยครับที่อาจารย์เลือกที่จะศึกษาค้นคว้าแล้วก็ใช้คำว่ากรองความรู้ที่เน้นๆเนี่ยมาให้กับโลกใบนี้ครับผมโอ้โหเป็นประโยชน์จริงๆนะครับแต่รายการเรายังไม่จบครับผมช่วงหน้ามีความรู้อัดแน่นมากกว่านี้แน่นอนครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ก็คือการที่เราค้นพบว่า เหล็กมันเข้าไปสู่หัวใจเนี่ย
ครับ
มันเข้าสู่ได้ในช่องทางใหม่การรายงานชิ้นนี้นะครับออกไปเนี่ยเรารายงานเป็นครั้งแรกของโลก
jingroe ตอนนี้ทราบกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วงานวิจัยเนี่ยนะครับมีประโยชน์กับเราแล้วก็กับโลกใบนี้แค่ไหนครับตอนนี้ผมว่าไปฟังเสียงของนักวิจัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วนักวิจัยที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับเขารู้สึกยังไงครับกับงานวิจัยชิ้นนั้นๆที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ครับเชิญครับ
ทำไมถึงอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานวิจัยอาจารย์นิพนธ์นะครับก็เพราะว่า เนื่องจากหนึ่งก็คือเรา มีความสนใจในเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงตรงกันนะครับแล้วก็สองอาจารย์เป็นนักวิจัยที่ เก่งมากๆนะฮะแล้วก็เป็น mentor หรืออาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีนะครับดังนั้นก็จะเหมาะสำหรับผมซึ่งเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องมี mentor นะฮะดังนั้นก็มันก็เป็น perfect match นะฮะที่แบบ ที่ได้มาทำงานกับอาจารย์นิพนธ์ครับ
เรา สามารถพูดได้ว่างานวิจัยที่เราทำเนี่ยไม่ได้จบแค่กับสัตว์ทดลอง แล้วก็วางไว้บนหิ้ง แต่ว่างานวิจัยของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงกับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย ทั้งในประเทศเราเอง หรือว่าที่สำคัญก็คือมี Impact กับคนทั่วโลกที่กำลังประสบปัญหา ประสบกับภัยจากโรคนั้นๆอยู่อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งอะค่ะ
อีกหนึ่งงานวิจัยครับของอาจารย์เขานะครับนั่นก็คือการค้นพบการเลือกใช้ยาต้านเบาหวานครับที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถป้องกันภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงครับอาจารย์ครับตรงนี้ขยายความให้หน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ในอดีตเนี่ยการศึกษาเรื่องผลของยาต้านเบาหวานต่อหัวใจเนี่ยยังไม่ค่อยได้มีการทำกันมากนักนะครับ
ครับ ครับผม
จนกระทั่งมาถึงระยะหนึ่งนะครับที่เริ่มมีการศึกษามากขึ้นงานวิจัยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นยารักษาโรคเบาหวาน
ครับ
ก็ไม่ได้ดูแค่ผลต่อเบาหวานอย่างเดียวเขาดูผลต่อหัวใจด้วย
ครับ
นะครับ
อืมครับ
งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เราทำกันที่เซิร์ชเนี่ยนะครับในอดีตเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยมียารักษาเบาหวานตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่า PPAR gamma agonist ชื่อยาวหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> ทีนี้ ยาตัวนั้นเนี่ย รักษาเรื่องของเบาหวานเนี่ยได้ดีมาก
อ่า
นะครับ
ครับ
แต่ว่าในงานวิจัยทางด้านพื้นฐานเนี่ย มีรายงานกันมาแตกแยกกันเป็น2กลุ่มในสมัยนั้นกลุ่มหนึ่งบอกว่าถ้าทานยาตัวนี้
ครับผม
จะมีผลที่ยิ่งดีกับหัวใจ นะครับ
ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าทานยาตัวนี้
ครับ
มีผลไม่ดีต่อหัวใจ
อ้าว
พอเรารู้ปัญหานี้เราก็ทำงานวิจัยคราวนี้ทำงานวิจัยแบบเชิงลึกเราทำจนกระทั่งเราค้นพบว่าที่มีการโต้เถียงกัน2กลุ่มนั้น
ครับ ครับ
ไม่มีใครผิด
เอ้า
ถูกทั้งคู่
ทั้งดีและไม่ดีนั่นนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
เอายังไงครับอาจารย์
ก็คือว่ายาตัวนี้เนี่ยเราพบว่ามันช่วยลด
ครับ ครับ
อัตราการตายของกล้ามเนื้อหัวใจในภาวะที่หัวใจวายเพราะว่าหลอดเลือดมันตีบนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
มันไปเพิ่มอัตราการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงขึ้น
เอา
แล้วพอดูภาพรวมทั้งสองส่วนนี้ในงานวิจัยของเราเราพบว่ากลุ่มที่ได้ยาตัวนี้
ครับ
อัตราการเสียชีวิตสูงมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ยาพอเราตีพิมพ์เรื่องนี้ออกไปนะครับก็เป็นการคล้ายๆกับช่วย
ครับ
เสริมความมั่นใจให้กับแพทย์หรือผู้ใช้ยามากขึ้นว่า
ครับ ครับ
ตกลงเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ปัจจุบันยาตัวนี้ก็ถูกถอดออกจากตลาดแล้วนะครับเนี่ยความสำคัญของงานวิจัยพื้นฐานที่เราจะต้องไปชี้ให้เขาเห็นนะครับ
อืม ครับ ครับ ทุกวันนี้ครับอาจารย์ครับเราสบายใจได้ยังครับกับ ยาที่เราใช้รักษากันอยู่นะฮะ
ครับผม ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับโดยการสนับสนุนของสกว.เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็เราทำการศึกษาวิจัยเรื่องผลของยาต้านเบาหวาน
ครับ
เป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มกลิปตินนะครับ
ครับ
ซึ่ง ตัวนี้ตอนนี้เราพบว่ามันมีผลดี
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่ถ้าเกิดหัวใจวายขึ้นเนี่ย
ครับ
มันมีผลดีมากนะครับเพราะว่ามันช่วยในการที่จะลดการตายของกล้ามเนื้อหัวใจได้
อ่า ครับ
นะครับ ช่วยรักษาในระดับเซลล์ของหัวใจเนี่ยมันช่วยรักษา การเสื่อม หรือว่าการสูญเสียการทำงานของตัวที่เป็นตัวให้พลังงานในกล้ามเนื้อหัวใจได้ด้วย
ครับ
step ต่อไปก็คือเข้าไปสู่การทำใน ผู้ป่วย
ครับ
นะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่ายาตัวนี้มันดีจริง
ครับ
นะครับพอดีแล้วตอนนี้ก็จะได้เป็นที่สบายใจของแพทย์ที่ผู้ที่ใช้
ครับ ที่ใช้ยานี้นะครับ
และที่สำคัญคือไม่ใช่เฉพาะแพทย์ไทยนะครับเพราะว่างานวิจัยนี้เราพูดถึงผู้ป่วย
ครับ
เวลาพูดถึงผู้ป่วยมันคือผู้ป่วยทั้งโลก
ทั่วโลก อีกหนึ่งงานวิจัยครับยังไม่หมดครับอาจารย์นี่แหมต่อยอดงานเยอะมากครับผมอีกหนึ่งงานนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับโรคทาลัสซีเมีย
คนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะต้องมีการเติมเลือดอยู่บ่อยๆปัญหาที่ตามมาก็คือจะมีภาวะเหล็ก ที่มันสะสมมากเกินในร่างกายสาเหตุที่น่ากลัวของคนไข้กลุ่มนี้ก็คือว่าเวลาเหล็กที่มันไปสะสมในหัวใจก็จะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ไม่ดีสุดท้ายก็ทำให้เกิดหัวใจล้มเหลว
อ่า เอ้า
และเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตสูงมากเพราะฉะนั้นงานวิจัยของเรานะครับก็คือการที่เราค้นพบว่า
ครับ
เหล็กมันเข้าไปสู่หัวใจเนี่ย
ครับ
มันเข้าสู่ได้ในช่องทางใหม่การรายงานชิ้นนี้นะครับออกไปเนี่ยเรารายงานเป็นครั้งแรกของโลกแล้วปรากฏว่าก็มีการทำวิจัยเพิ่มเติมตอนนี้เนี่ยมีงานวิจัยจากที่อเมริกานะครับตีพิมพ์เรียบร้อย
ครับ
confirm แล้วยืนยันแล้วว่า
ครับ
ช่องทางนี้คือช่องทางที่เหล็กเข้าได้จริงๆ
จริง
ตอนนี้ก็เลยมาสู่ step ต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำการวิจัยว่าถ้าเราเข้าใจกลไกว่าเหล็กมันเข้าไปในหัวใจยังไงแล้วเราไปปิดช่องทางนั้น
ๆครับ อือฮึ
ปัญหาจบไหมครับ
โอเคฮะ
ก็น่าจะจบถูกไหมฮะเพราะเหล็กมันเข้าไม่ได้ละ
น่าจะจบครับ ครับผม
นะครับพอมันเข้าไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรไปสะสมในหัวใจและทำให้หัวใจทำงานได้ไม่ดี
ครับนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมีนักวิจัยในปัจจุบันนะครับแล้วไม่ใช่มีแค่มีเฉยๆนะครับมีแล้วก็มีแบบคุณภาพที่ดีด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ครับที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดนะครับวิจัยทุกงานเลยนะครับจริงๆแล้วหัวใจงานวิจัยอาจารย์นะครับเกิดมาจากอะไรครับ
ครับผมเราจะต้องมองอย่างชัดเจนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยคืออะไร
ครับ
แล้วเอาปัญหานั้นมาศึกษาเชิงลึก
ครับผม
จนกระทั่งเราเข้าใจกลไกทั้งหมด เพื่อเอาความรู้ความเข้าใจทั้งหมดนั้นไปวางแผนในการพัฒนาการรักษา ให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนวงจร
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าถ้านักวิจัยทำงานวิจัยแบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะทำให้คำว่างานวิจัยขึ้นหิ้งไม่มีอยู่ในวงการวิจัยอีกต่อไป
ครับ ครับผมคิดไปเลยนะครับว่าอนาคตภายภาคหน้าครับอนาคตประเทศไทยของเราครับจะก้าวไปข้างหน้าแบบระยะยาวอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรามีทั้งงานวิจัยที่ดีนะครับแล้วก็นักวิจัยที่มีคุณภาพอย่างยิ่งครับวันนี้ความรู้แน่นเอียดจริงๆครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับอาจารย์นิพนธ์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม หลังจากดูรายการของเราเสร็จครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องคิดอย่างเดียวเลยครับ คนไทยครับและเป็นนักวิจัยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับครั้งหน้าครับถ้าเห็นหน้าผมแสดงว่ามีงานวิจัยดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนครับครั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับว่างานวิจัยไทยโดยคนไทยเพื่อคนไทยและรับรองครับว่าช่วยไทยได้แน่นอนครับครั้งหน้าจะเป็นงานวิจัยอะไรติดตามชมนะครับครั้งนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมลากันตรงนี้จริงๆครับสวัสดีครับ
เราจะต้องมองอย่างชัดเจนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยคืออะไร
ครับ
แล้วเอาปัญหานั้นมาศึกษาเชิงลึก ซึ่งผมคิดว่าถ้านักวิจัยทำงานวิจัยแบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะทำให้คำว่างานวิจัยขึ้นหิ้ง
ครับ
ไม่มีอยู่ในวงการวิจัยอีกต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเขาอยากจะมาทำวิจัย
ครับ ครับ
ผมก็จะต้องคุยกับเขาก่อน เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องบอกให้เขารู้ว่า
ครับ
ทำวิจัยไม่ใช่เพื่อให้บอกว่ามีงานวิจัยทำ
ครับ
ถ้าคิดแค่นั้นจบแล้วครับ จริงๆมันจะต้องคิดว่าเราทำงานวิจัย
ครับ
เพื่อเอาความรู้นั้น ไปช่วยมวลมนุษยชาติ
jingroe